เมื่อคืนนี่
เอามันอากาศเย็นเนาะ
เอา พระมือมันนำเลย
มันอากาศเย็นแล้วมันก็
พี่กับพวกครูเพิ่นฮะ
เพิ่นมาเอิ้นมึงยังหลังมึงนะนี่นางนาง
เอาเงินมาให้
แล้วเป็นหยัง
เอิ้นมาให้อันนี้
เงินค่อยเงินก็เหลือเมื่อวานนี่
เมาเหล้าเมาเหล้าเมื่ออะไรกันนอนนอนอยู่ในหนทาง
อืม อืม
มาแก้วไปซื้อน้ำแข็ง
นอนดูเองว่ะ นายต้องมันกายทำไมวะได้เงียบ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินจ้ำปลาเด้อ
คอยจุ
เออไปก่อน
มาเด้อมาเด้อ
ใช่ละ
แต่พอหนีเลย
คนนะคนบ่อยากเข้าโทรศัพท์
มาอ้อมกับล้างหน่อยมาหมวยไปกินน้ำมันอ่ะ มาหนูหนู
เปิดไพ่กับไปกับสะพานเรา
มามา
<laughs> เมาแล้วเป็นไปเด้อทีบบ่
มาเอาอัน
กูเลยนายคน
มาถามมึงเห็นเงินเหียมาเอาน้ำแม่หมวยเนี่ย
เงินอยู่อยู่
คนละสิบพันเนี่ย
อยู่ห้องน้ำ อยู่กางเกง
สูงเมื่อส่งกูละสุกถากูเผื่อกูอาบน้ำอาบนายเฮ้อสมวยอีมวยยัดผีแล้วกูหนึ่งในใจนี่กูก็ลิ้นลงมา
อย่านอนแม่อย่านอน อย่านอนแม่ตัวเอง ตัวตายขนาด
อืม
ลิ้นลงมาหลดตายเพียงเขาก็บ่ได้ว่าอีกว่า
ผมย่านเนาะ
กูจมขึ้นไปกูกะ
บ่ทันสิได้ย่านกันเลย
<laughs> กูก็ยังคือเห็นหน้าเห็นตาเราไปเบิ่งเราเลยคือเห็นหน้าเห็นตาเรา
มันเจ้าฮะ
เสียวสันหลังเนาะ
อ่าเห็นหน้าเห็นตา
มันบ่แม่นใจเจ้าบ่ทีอยาก
บ่มันยังใหม่ๆอยู่เพิ่งๆไปมันก็นั่นดอก
โง่เว้นยานมัวรอคนหวดบ้า
กูเห็นกูว่า
มันบริขี่ยานเนาะ
ฮะ
แน่ห้างห้างแน่กูจะว่าเพิ่นบ่ตื้อก็
ขุบหนูขุบหนู
ไปบ้าน มาไว้ไว้ไปล้างมือ
ขุบหนู
ไปพอล้างไง
นั่นมันก็ไม่ได้
แรงจักแรงนี่ยัง
อืม
เห็นไหม
นี่เขาเลี้ยงสาวเวียนยี่แปดเข็มอยู่นี่
มันจะเค็มยิบกว่าสอบไม่ได้สิล่ำเลย
ขึ้นมา
ไปสิไปซุยไปสีเห็นไป
มาขึ้นมาขึ้นมา
ว่าฝนตก
โอ้ย
ฝนบ่ได้ตกไปกว่า
เบิ่งฝนก่อน
หักสองหักสองโมง
เอาชูอยู่ว่ามันมืด
ไปเอาเครื่องเท้าฮีดลงว่าโอ้โห
มืดตึ๊บมืดก่อน
มันก็ตกดอกนะ
วันที่จะเจ็ดสิบแปด
ได้ยังเนี่ย
ปลากระโดน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มามาควาย
ปลากระโดนกินกับจำปา
ไปไป เดี๋ยว
มันเบิดเด้อบ่ปรากฏ เด้
น้องบอกว่า
กวดทะนี กินกับจำปา
มึงได้เงินแล้วมึงก็มาแบ่งทุกกูเด้อ
แบ่งเบิด
ถ่ายกูลงโทรศัพท์
อืม แบ่งเบิด
แบ่งครึ่ง
เนี่ยอันนี้คนยังบ่กินหลาย
แบ่งครึ่ง วัดครึ่งหนึ่ง
มันก็ได้โทรศัพท์ก็เป็นบ้าแฮง บ่ได้วาง
ว่าถึกต้นถึกลีถึกใช้
อันนั้นลบคนเป็ดขึ้นไม่ได้มันอะไร
ฝนตกน้ำสิท่วมมันสิอ้อนว่าวแน่
เออ ถ้าตกอีกมื้ออื่นพอแห้งเมื่อบ่ได้ดอก เฮาก็ไคแหน่ตัวเองเฮาก็ไคแหน่
ขึ้นมาขึ้นมาปลุกนอน อย่าไว้ไว้มานอน
ย่างไปบนร่มนะเมื่อคืนนี้
บ่โอ้ย่างเที่ยงคือหยังนี่ บัดเมื่อเฮือนไปไปจกโทรศัพท์จักจกออกเทิงบ่ได้
อืม
ตัวเองลงมาอ่ะสุริใช้บักอ่อน
นอนไปนอนมาว่าอ้าวโทรศัพท์กูไปไสเด้วะ
บักอ่อนมืออะไรวะ
สอนบ่บ่ถามมึงติมึงมาแต่ไส
ไผ
สอน
โอ้ไปเขาสิชอนะ
เขาให้นอนรับก่อนนะ นอนก็ไม่เอา
ไปไหมไปล่างนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมานอนนี่ยังว่ายังไม่ได้นอน
ลากแขนขา กูลากแขนลากขาไปไหม
รู้เวลาไม่พอเลยนะไหม
นี่แล้ว
เอาเอาเอา
มันนกล่มอีกได้เด้อ
อืมเอา ว่ามา